สวัสดีเจ้าเงื้อเจ้า รักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้มาเดินทางมาทำงานเจ้ามาจับพิกัดแผนที่ของสวนยางเจ้า แต่ว่าในป่ายางของหลังนี้เจ้าของเจ้าของสวนเอ๊ะของสวนหลังนี้ มันมีว่านเสน่ห์จันทร์เยอะมากเลยเจ้า เดี๋ยวจะเอาให้พอมันแบบมีเป็นดงของเสน่ห์จันทร์เสน่ห์จันทร์เขียวนะเจ้างามขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวจะเอาให้พอนะเจ้า นี่ งามสวยงามมากว่านเสน่ห์จันทร์ โอ้ มองไปตั้งไหนก็มีแต่ว่านเสน่ห์จันทร์ โอ้โหเจ้าวันนี้โชคดีขนาดเลยเจ้าปะว่านเสน่ห์จันทร์ นี่ ตรงใบนี่จะมีด่างๆน้อยหนึ่งเจ้า อุ้ยงามขนาดเลยเจ้าตรงพุ่นก็มี เดี๋ยวเราจะไปดูแหมก่อนหนึ่ง โอ้ว่านเสน่ห์จันทร์ด่าง นี่ตรงนี้มีด่างน้อยหนึ่งเจ้า อุ้ยงามขนาดเลยเจ้า เดี๋ยวเราจะถอนเอาไปปลูกตัวเจ้า มันจะอยู่ในป่ายาง อยู่ในสวนยางเจ้า นี่เจ้า อันนี้คือเป็นห้องว่านเสน่ห์จันทร์ โอ้ยโอ้ย เนี่ยแม่นหมดเลยเจ้า ดู โอ้โห นี่แบบเป็นดงเป็นดงของว่านเสน่ห์จันทร์จริง ๆ นี่ โอ้โห มีทั้งว่านเสน่ห์จันทร์มีทั้งยาสมุนไพรเจียวกุหลาน นี่เจียวกุหลาน ยาลดความดันอย่างดีเลยเจ้าเนี่ย ผมมีครบทุกอย่าง เดี๋ยว โอ้โห นี่ ตรงนี้ก็มีเจ้าเห็นเจ้า มีทั้งเครือเจียวกุหลาน มีทั้ง ว่านเสน่ห์จันทร์ เอ๊ะนี่ตรงพุ่มนี้งามขนาดเลยพุ่มนี้พุ่มใหญ่มาก ใบก็ใหญ่ตัวเอง โอ้ โห สวยงามมาก เป็นพุ่มทรงพุ่มสวยงามมากเลยเจ้า นี่คือบรรยากาศในป่ายางเจ้า สวนยางทางภาคเหนือของเขาก็จะอยู่ประมาณนี้เจ้า ตรงนี้เป็น เสน่ห์จันทร์แต่มีแบบมีลายๆแบบนี้เนาะ มันก็ลายงามดีนะเจ้า แต่ว่ามันมีแค่ใบเดียวนะเจ้า สวยๆทั้งนั้นเลย นี่เจ้าเสน่ห์จันทร์ สวยงาม โอ้มีแต่เสน่ห์จันทร์งามๆทั้งนั้นเลยเจ้าสำหรับวันนี้เนาะ มันเขาก็จะเจอแบบเป็นบางต้นที่มันก็จะมีจุดด่างๆ แต่คิดว่าคงจะบัดใหญ่ด่างของจริงนะเจ้า มันคงจะเป็นใบแก่แล้วก็มันลายไป แต่ว่ามันก็สวยงามดีนะเจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆลาแล้วเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วเจ้า